สวัสดีครับพบกับช่องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ กุนเชียงกุนซือ Channel
วันนี้เราจะมารีวิวที่พักใช่ปะ
ใช่
โรงแรมที่เราอยู่ไหนพาเพื่อนๆไปดูหน่อยซิว่าเป็นแบบไหน
เป็นจังเกิลสเปซที่เราเคยบอกว่าเป็นความลับ
อ๋อนี่ไงโรงแรมจังเกิลสแปลชที่เราบอกว่าเป็นความลับนี่คือห้องของเราใช่ปะ
ไม่ใช่ห้องนี้นะ
ห้องนี้ไหม
ไม่อะ
ห้องเราเลขอะไรอ่ะ
จะอยู่ในห้องนี้
อ๋อ โอเคเราต้องเข้ามาในห้องนี้ใช่ไหม
จะ
เข้ามาเสร็จปุ๊บอุ้ยเจอห้องอีกค่ะ
ของเรา ของเรา 2304ตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ ห้องนี้เหรอโอเคเพื่อนๆเอาไปเข้าไปดู โอ้ยเปิดได้หน่อยจับโอ้โห
เก็บ
ไหนอะห้องเราตรงนี้คืออะไรอะ นี่คือห้องนอนเราเหรอ
เปล่าอันนี้
อ๋อนี่คือห้องรับแขกห้องนั่งเล่นใช่ไหม
ที่รับแขก โคตรสวยห้องดู
ห้องเอาไว้ด
มีทีวีด้วย
ูทีวี มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวลองบอกเพื่อนๆสิ เฮ้ยมีร่มด้วยมีร่มให้เรายืมด้วยไปแล้วไหนห้องนอนเราอยู่ไหนอะ
อะไรอย่าง
ห้องนอนเราพาไปเพื่อนๆไปดูห้องนอนหน่อย ไป ไหนห้องนอนไหนเปิดเลยโอ้โห สองเตียง นี่เลยห้องนอนอย่าเหยียบที่นอนครับอย่าเหยียบที่นอนเท้าสกปรกกันทั้งคู่เลยมีอะไรอ่ะ
เป็น ใบเซ็นสัญญา
ใบโอ้โหมีกระดาษให้เราได้เขียนอ่ะมีทีวีปะ โอ้มีทีวีอยู่ตรงนั้นอยากพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำหน่อยสิ
เฮ้ยหยุดก่อนเขาเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้
เปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้เนี่ยพาเพื่อนๆไปดูสิมีอะไรบ้าง โอ้ห้องน้ำ
สบู่ก้อนแบบพอใส่หยอสูตรเด้
อ๋อสบู่ก้อนใส่ยาสูตรเดแล้ว
เขาเอาขนมล่อเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินพอถึงเวลาตอนนอนเนี่ย ไอคนที่เอาขนมให้เนี่ยไปอย่างทหารราบเลยนะ ค่อยๆไปคืบคานเลื้อยไปเนี่ย ไปสะกิดเนี่ยหนมน้าหนมน้า
อ่างล้างมือ
รู้วิธีการทำสบู่ก้อนไหมใส่สบู่ก้อนเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำ
ดูสิ เฮ้ยมีแปรงสีฟันมียาสระผมมีแบบทั่วๆไปอ่ะเพื่อนๆแบบที่โรงแรมทั่วๆไปเขามีกันอ่ะ แล้วก็มีกระจกนี่ไง
แล้วก็ของดี
เนี่ย ครั้งที่แล้วพ่อแบงค์มาเจอกระจกเนี่ยมีกระจกเนี่ย พ่อแบงค์ไปติดที่บ้านเรา
อุ้ยแม่งเหมือนที่บ้านเลย
อันนี้เหรอ เป็นแบบเนี่ยพ่อแบงค์มาเห็นที่เนี่ยแล้วก็เป็นแบบ
slow motion
slow เนี่ย เฮ้ยอย่าไปกดนะโทรศัพท์เดี๋ยวก็โทรไปติดหรอกนี่จะบอกว่าที่บ้านเราอ่ะพ่อแบงค์ติดแบบนี้เลยอ่ะ นี่แบบเนี้ยเตียง
แล้วใครเอาโทรศัพท์
เห็นป่ะที่บ้านเราที่มันมีอ่ะพ่อแบงค์ติดตามเขาแบบเนี้ยพ่อแบงค์เอาไปติดที่บ้านเราด้วยอ่ะ
โอ้โหแม่งแต่ใครเอาใครเขาเอาโทรศัพท์เข้ามาอยู่ในห้องน้ำได้ไง
เผื่อติด อยู่ในห้องน้ำไงจะได้โทรหาให้เขามาช่วยเหลือได้ทันไง
Okay.
อันนี้อะไรเนี่ย
ทิชชู่
เอ้า
ดูสระน้ำนี่โอ้มี rain shower มีฝักบัวมีน้ำร้อนน้ำเย็นปกติเหมือนกับโรงแรมทั่วๆไปอ่ะเอาโอเคคลิปนี้สั้นๆนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้รีวิวห้องง่ายๆฝากอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
กดไลค์
กดอะไร
กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็นกำลังใจให้น้อง
เรากำลังตอนนี้เรายอด sub ประมาณ 5,000 sub ช่วยกดให้เราถึง 10,000 sub ได้ไหมเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูใช่ปะ
แล้วนี่คือไม้ที่เราเคยที่เราเอาไว้ใช้
โอเคถ้างั้นลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ